<laughs> อย่าเข้า <laughs> ไอ้หมาไอ้ขาวหนูไปติดอะไรมาเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวหนูเปื้อนต้องอาบน้ำก่อน จอกตาลออกมา <laughs> ดูมันดู จอกตาลเขาเป็นเอากระดอกกระแดก มาแต่เช้า ป้าเขาอยากเล่นด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวป้าเขาตีเอานา <laughs> โอ้ เหลือจะเชื่อ <laughs> ไม่ทัน เขามีความสุขโอ้ย จอกตาลสุดยอดเลย ดูดู เบรกไม่ทัน นี่หมาแก่อย่าเดี๋ยวหนูต้องอาบน้ำก่อนหนูไปคุกอะไรมาไม่รู้ ให้อยู่ดีๆก็ไปคุกไอ้น้ำมันมาโอ้ย นู่น จอกตาลออกมาเร็ว จอกตาล เอาไปชนพี่เด้อ เดี๋ยวไปชนพี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยตายละตายละดูดูดูเขามีความสุข จอกตาลเอ้ยชน <laughs> ไม่เคยเห็นอย่างนี้อ่ะไปแล้วโอ้โหเร็วมาก